สวัสดีครับ อี พี นี้นะฮะผมอาจจะใช้โทนเสียงที่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นเพราะเหตุผลที่ผมอาจต้องมาเล่าเรื่องราวที่สร้างความน่าขนลุกชวนหลอนชวนเดือดเลือดพล่านผมบอกไว้ก่อนนะฮะถ้าผมเล่าไม่ดีเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้โคตรอันตรายเลยครับมาอันตรายยังไงครับความอันตรายนั้นน่ะอาจจะถึงตัวผู้เล่าได้ครับนั่นคือเรื่องราวของ black metal ขอจบแค่นี้ได้ไหมครับผมรู้สึกกลัวขึ้นมา black metal ครับผมจริงๆแล้วมีหลายคนเนี่ยพยายามจะให้เราเล่าเรื่อง black metal นะฮะแล้วผมก็รอจังหวะที่จะเล่ามาหลายรอบนะฮะแต่ด้วยความที่ว่าดนตรีเกี่ยวกับเรื่อง black metal เนี่ยมันมี story ที่ค่อนข้างจะยาวนานมากๆครับยาวนานในที่นี้ไม่ใช่ดนตรียาวนานขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเรื่องราวการอ้างอิงเนี่ยมันเป็นเชิงประวัติศาสตร์และศาสนาที่มันยาวเหยียดเลยครับผมถ้าผมเล่าผิดเป็นไงผมโดนส้นตีนได้เลยนะฮะแต่คือผมเล่าถูกล่ะเสมอตัวครับจริงๆแล้วเราก็ต้องขอพูดตรงๆตรงนี้นะฮะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่บุคคลที่เป็นสาย black metal หรือสาย true ด้านนี้จริงๆนะฮะเพราะนั้น อี พี นี้จะมีความเสี่ยงและเราก็จะรู้สึกว่าการเล่าของเราอาจจะไม่มีการล้วงลึกหรือพาดพิงใครขนาดนั้นนะครับผมจะเล่าเป็นข้อมูลเชิงเกือบจะลึกให้ฟังแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะส่งต่อไปสู่อีก อี พี หนึ่งนะครับผมอันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะฮะว่าพอเราได้ยินคำว่า black เนี่ยเราจะนึกถึงมนต์ดำแม่มดหมอผีอะไรประมาณนั้นนะครับการเผาโบสถ์เผากระท่อมมันต้องมาการบูชาไฟบูชาซาตานการแบบรู้สึกถึงลัทธิความเป็นรากไม้มันเลื้อยคลานเถาวัลย์หนามพันเกี่ยวที่มันเลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนนั่นสุนทรภู่ไอ้เปรตนั่นแหละครับผมดนตรี black metal เนี่ยมันเป็นแขนงหนึ่งของดนตรี heavy metal นั่นแหละครับผมดนตรีแนวนี้นะฮะก่อกำเนิดขึ้นแถวคาบสมุทรสแกนดิเนเวียนครับหรือที่เรียกว่ายุโรปตอนเหนือนั่นแหละครับผมมันเกิดขึ้นในช่วงปี แปดสิบ ครับจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนนะครับผมชนพื้นเมืองยุโรปตอนเหนือเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเขาเป็นชาวไวกิ้งครับซึ่งชาวไวกิ้งเนี่ยบางคนเขาเรียกว่าชาวนอร์สนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ครับแต่พวกเขาเนี่ยจะนับถือเทพเจ้านอร์สครับผมและมันก็ไม่ได้มีวัดอุโบสถอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้มีครับชาวไวกิ้งเนี่ยก็ล่องเรือทำมาหากินนับถือดวงดาวเหนือนับถือพระเจ้านอร์สธรรมชาติลัทธิอะไรของเขาไปใช่ไหมฮะแต่ในขณะนั้นนะครับผมวันหนึ่งครับมันมีศาสนาเข้ามาเผยแพร่ครับศาสนานั้นคือศาสนาคริสต์ครับพวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าศาสนาคริสต์เข้ามาณจังหวะนั้นนะมันไม่ถูกต้องเพราะเขาเองก็มีสิ่งที่เขายึดเหนี่ยวจิตใจอยู่แล้วการที่คนเหล่านั้นจะเข้ามาเพื่อเผยแพร่ศาสนาเพื่อเปลี่ยนความเชื่อคนในชุมชนของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรประมาณนั้นนะครับผมและนั่นแหละครับมันเป็นชนวนก่อเหตุให้เกิดสงครามขึ้นเว้ยเห็นไหมผมเล่าค่ายังไม่ทันถึงไหนเลยไอ้เหี้ยมีการฟันกันละนั่นแหละครับผมสงครามมันเกิดขึ้นระหว่างชาวคริสต์และก็ชาวไวกิ้งครับคือชาวไวกิ้งเนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับผมว่ายังไงพวกเขาเนี่ยมันมีความขบฏต่อความเชื่อของศาสนาคริสต์อยู่แล้วพวกเขาเนี่ยยืนหยัดที่อยู่ตรงข้ามกับพระเจ้าเว้ยและศาสนาที่มีรากมาจากอับราฮัมนะอับราฮัมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ เป็นข้อมูลที่ถูกอ้างอิงว่าเขาคือคนคนหนึ่งที่ทำให้เกิดศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามนั่นแหละครับผมนึกออกไหมฮะศาสนายูดาห์ถ้าอ้างอิงไปถึง Attack on Titan ก็จะมียูมีที่อำคงไม่เกี่ยวขอโทษทีครับเนี่ยจ้องจะเล่นเดี๋ยวมึงก็โดนทิ่มหน่อยฮะนั่นแหละครับผมและแน่นอนครับสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับศาสนาเราเนี่ยครับคืออะไรครับนั่นคือซาตานครับซาตานในนิยามของศาสนามันคือสิ่งชั่วร้ายใช่ไหมแต่ซาตานในนิยามของชาวไวกิ้งอ่ะเขาอาจจะหมายถึงความตายโลกอีกใบหนึ่งข้างหน้าหรือสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ชั่วร้ายก็ได้ทีนี้ความเชื่อมันค้านกันมันเลยทำให้เกิดการต่อต้านและเกิดเป็นชนวนสงครามมันก็เลยกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยนับถือซาตานกันเขารู้สึกว่าเขาไม่เอาในสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยว่าศาสนาหรือก๊อดของคุณคืออะไรฉันไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นครับมันทำให้เกิดดนตรีขึ้นมาครับดนตรีแนวนี้มันไม่ใช่การเล่นเพื่อฟังหรือเพื่อความบันเทิงเว้ยแต่มันคือดนตรีที่เป็นทั้งจิตวิญญาณอุดมคติและลามไปถึงขั้นตอนการตั้งลัทธิบูชาซาตานที่ประกอบพิธีกรรมต้องห้ามต่างๆเว้ยจนถูกขนานนามว่ามันคือ satanic metal นะโอ้โหแม่งผมไม่อยากจะพูดเลยว่าแต่เรื่องนี้แม่งจริงจังอะนึกออกป่ะบางทีผมอาจจะร้องมาเสียแบบ อาจจะเป็นภาพในหัวคุณนึกถึงผมกำลังแดกไส้คนอยู่และแบบตาดำตัวใหญ่ๆกลางปีกค้างคาวออกมาจ้องหน้าคุณและจ้องจะล้วงตับล้วงม้ามคุณมากินสดเหมือนซกเล็กอะไรงั้นใช่ไหมฮะมันจินตนาการแบบนั้นได้เลยจริงๆนะเว้ยและรู้ไหมว่ามันมีความเชื่อหลายๆอย่างนะที่เขาบอกว่าคนเหล่านี้ถูกซาตานครอบงำให้ไปเผยแพร่ลัทธิต่อๆไปด้วยดนตรีเว้ยเออเนี่ยส่วนฝั่งเนี้ยก็บอกว่ามึงก็เผยแพร่ศาสนาแล้วก็กระจายบอกเอาโบสถ์เอาต่างๆมาอยู่สู่บ้านสู่ชุมชนกูสร้างความเชื่อใหม่ๆให้กับชุมชนและตระกูลกูได้ยังไงกูก็อยู่ของกูมาดีๆนั่นแหละครับผมมันเลยกลายเป็นข้อพิพาทกันก็ต่อสู้กันด้วยนั่นบาทหลวงก็เผยแพร่ศาสนาไปฝั่งนี้ก็เชียวแบบไฟเชียก็ร้องเพลงใส่ปะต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 ะก็ว่ากันไปก็เป็นการโจมตีกันด้วยวิธีการประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเริ่มนี่คือยุคใหม่นะไม่ใช่ยุคไวกิ้งนะไวกิ้งเขาฆ่ากันเลยครับอันนี้เป็นยุคที่เขาใช้วิธีการทำผลงานหรือใช้วิธีการเผยแพร่ทางดนตรีก็คือเป็นยุคช่วงประมาณ แปดสิบ นะครับผมเดี๋ยวจะงงกันอ่ะฮะซึ่งเนื้อหาในเพลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงการสรรเสริญซาตานการทำลายล้างการบอกว่ากูไม่เชื่อกูไม่เอาศาสนาคริสต์การมีจุดยืนที่อยู่ตรงข้ามกับพระเจ้าทำให้พวกเขาเนี่ยถูกเรียกว่า paganism นะครับผมซึ่งมันแปลว่าพวกนอกลัทธินอกรีตพวกนอกศาสนาและถ้าเราลองย้อนไปในยุค เจ็ดสิบ เนี่ยจะพบว่ามันมีวงดนตรีที่พูดถึงภูตผีซาตานมาก่อนบ้างแล้วเว้ยอย่างวง Black Sabbath นั่นเองครับผมนึกออกไหมฮะไม่ต้องแปลกใจครับถ้าออซซี่ออสบอร์จะแดกค้างคาวโชว์คนนะนึกออกไหมฮะ <laughs> มันเป็นอะไรที่มันสุดโต่งมากๆนะฮะแต่ว่านั่นแหละครับมันยังไม่ใช่ black metal แบบจ๋าๆขั้นสุดแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นบางอย่างที่ได้กลิ่นในช่วง เจ็ดสิบ มาแล้วครับผมเลยในยุคก่อนที่จะเป็นยุคคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ คุณจะรู้เลยว่า ข่าวข่าวการล่าแม่มดหมอผีการจับแขวนคอการเผาไฟต่างๆอ่ะเอาจริงๆว่าถ้าเราย้อนกลับไปอ่ะมันก็สร้างความเจ็บปวดให้กับชุมชนคนนอร์ทนะเว้ยนึกออกไหมครับชาวคริสต์มองว่าไอ้พวกนี้แม่งไม่นับถือกูกูจับทั้งเป็นเอาคดีความเอาอะไรบางอย่างไปยัดเยียดเขาว่าเขาเป็นพ่อมดหมอผีเราจะกลับมาที่เรื่องดนตรีกันต่อครับเดี๋ยวเราจะโดนล่าแม่มดกันไปด้วยนะครับผมและในช่วง แปดสิบ หลังจากที่ Black Sabbath เริ่มจุดประกายบางอย่างขึ้นมาเนี่ยก็มีวงในกลุ่ม New Wave of British Heavy Metal นะครับหรืออักษรย่อเขาเขียนมาเลยอย่างกับหน่วยงานแบบภาคแบบระดับโลกนะครับผม เอ็น ดับเบิลยู โอ บี เอช เอ็ม นะครับผมพวกเขาเนี่ยมีชื่อวงว่า Venom ครับดูดิเนื้อป่ะแค่โผล่มาก็รู้สึกว่ามึงกัดคอกูแน่นอนนั่นแหละครับผมวงเนี้ยเนื้อหานะพูดถึงซาตานแบบเต็มๆเลยนะครับผมมี sound กีตาร์ที่โคตรจะดิบเลยฮะจังหวะกลอง D beat นะฮะ groove คือ kick ลงจังหวะหนึ่ง snare ลงจังหวะสองนะครับผมก็คือตึกโป๊ะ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 ก็คือจังหวะ D beat แบบพังนั่นเลยครับผมซึ่งมี tempo ที่รวดเร็วพุ่งพล่านหรือแบบสับๆบดๆแบบ blast beat ทุกเครื่องดนตรีเล่นพุ่งไปข้างหน้าด้วยกันทั้งหมดนะฮะซึ่งได้องค์ประกอบหลักเนี่ยมาจากแนว thrash metal แล้วก็ death metal นั่นเองครับแล้ววงเนี่ยยังตั้งชื่ออัลบั้มว่า Black Metal และมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ครับแสดงว่า Black Metal ถูกเรียกจริงๆจังๆในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถูกไหมฮะจึงอาจจะบอกได้ว่าดนตรีแนวนี้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วนะเว้ยแต่ว่ามีวง black ที่หนำใจขึ้นไปกว่านี้มีอีกไหมฮะมีครับหลังจากนั้นมันทำให้เกิดอิทธิพลบางอย่างและส่งต่อไปอีกเพียบเลยครับผมอย่างเช่นวง Hellhammer นะครับผม Celtic Frost นะฮะที่เริ่มมีการแต่งหน้าทาตาดำทาหน้าหรือที่หลายๆคนเรียกกันว่า Corpse Paint นะครับผมและมีวงที่เริ่มใช้เสียงโหยหวนราวกับวิญญาณผีสางแต่ดนตรียังคงความ thrash ไว้นะฮะนั่นคือวง Bathory ครับเริ่มเอาความโหยหวนออกมานะฮะมีความแบบ นั่นไม่ใช่ใช่นะเท่าไหร่นะครับผมจนมาถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะฮะกำเนิดวง Mayhem ขึ้นมาครับหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าพอ Mayhem เกิดขึ้นมาอันนี้คือสิ่งที่มีความชัดเจนในร่างของ Satanic ของจริงมีการครอบงำบางอย่างเข้าไปสู่สิ่งร่างของสมาชิกในวงจริงๆมีความรู้สึกว่าเลือดเนื้อเชื้อไขถูกคลอดออกมาจากซาตานจริงๆนะฮะผมวงนี้เกิดขึ้นในประเทศนอร์เวย์ครับและวงนี้ได้รวบรวมกันนำเสนอของวงที่กล่าวมาข้างต้นที่เป็นแรงบันดาลใจทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นพวกเขานะฮะทั้ง riff กีตาร์ที่ให้ความรู้สึกมืดมนเทคนิคการปั่นสายเร็วๆ sound กีตาร์ที่ดิบแตกพร่าคอร์ดที่แม่งโคตรจะมืดมน groove กลองที่แม่งโคตรจะหนืดแต่หนักหน่วงในคราวเดียวกันมี blast beat ที่สับละเอียดแล้วก็แช่นานๆ sound เบสที่แม่งแตกบวมหนักอึ้งเสียงร้องที่โหยหวนกรีดร้องแผ่สูงนะฮะบางคนก็เรียกว่า shrieking นะครับคล้ายบทสวดพิธีกรรมหรือเสียงของภูตผีวิญญาณฟังรวมกันแล้วมันดูเป็น ambient ของปีศาจนะครับผมคุณนึกภาพเอาดิมันคือการก่อกองไฟขนาดใหญ่แล้วก็มีกลุ่มคนนะวิ่งร้อง อะไรแบบนั้นน่ะมันคือพิธีกรรมชัดๆและ Mayhem เนี่ยได้ปล่อย อี พี เหล่านี้ออกมาแต่ประมาณหนึ่งเก้าแปดเจ็ดประมาณนั้นนะครับและรู้สึกว่ามันถูกใจวัยโจในยุคนั้นมากๆเลยนะครับมันก่อให้เกิดกลุ่มคนชาว black ขึ้นมานั่นแหละครับแบบชัดเจนและนั่นแหละครับผม player ของดนตรีแนวนี้นะฮะจะใช้นามแฝงที่เป็นชื่อของปีศาจในตำนานกันเว้ยคือพวกเขาเนี่ยมีชื่อที่สื่อถึงความหมายด้านลบต่างๆมาแทนชื่อจริงของตัวเองกันนะฮะมีการแต่งหน้า corpse paint นะฮะผมเพื่อให้ดูเหมือนแบบฉันเนี่ยเป็นซากศพที่ตายแล้วนะเว้ยกูกลับมาเกิดแล้วเล่นดนตรีให้พวกมึงฟังมีการแต่งกายด้วยหมุดหนามคล้ายๆกับชุดนักรบยุคกลางนะฮะมือก็ถืออาวุธของไวกิ้งขวานค้อนต่างๆบางคนก็เอามาแปรรูปกลายเป็นอุปกรณ์ดนตรีของเรานะครับผมบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยที่พอแสดงอ่ะก็มีทั้งสัตว์สดๆแพะหมาหมูแกะอะไรเต็มไปหมดสารพัดสารเพนะครับผมเท่าที่จะสรรหามาได้บางทีก็แดกหูตรงนั้นบางทีก็งับหน้าหัวหัวค้างคาวมั่วซั่วไปหมดเอาเลือดสาดตัวบูชายัญกลางเวทีอะไรก็ไม่รู้เรียกได้ว่าโหดร้ายป่าเถื่อนแต่นั่นคือพิธีกระทำสื่อสารบางอย่างออกไปของพวกเขาครับคือคนไม่เข้าใจก็จะรู้สึกว่าเชี่ยนี่มันคือการแสดงอะไรวะละครสัตว์ที่แม่งโคตรมาโซคิสเลยเหี้ยซาดิสมากๆบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันคือการสื่อสารให้เห็นว่ากูไม่เชื่อและกูไม่บูชาพระเจ้าจริงๆได้ทำในสิ่งที่รู้สึกว่ากูเชื่อแบบนี้ดีกว่าที่จะต้องมายืนยันและก็ยอมรับในการที่จะเป็นแบบที่มึงสอนมาอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันมีการบูชายัญต่างๆเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าก็จะเป็นการใช้ไม้กางเขนที่กลับหัวนะครับผมมีดาวห้าแฉกกลับหัวหรือเลขไอ้ซิกซิกซิกนะครับผมของซาตานนะครับหรือบูชาหัวแพะหรือบางครั้งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมาหน่อยนะฮะก็คือนำสาวๆเนี่ยเปลือยกายมาตึงไม้กางเขนกันนะฮะแล้วก็เอาเลือดเนี่ยสาดเข้าไปมันมีหลายวิธีที่จะทำให้เห็นภาพที่เขาจะสื่อถึงความชั่วร้ายของปีศาจและการไม่เคารพต่อพระเจ้านั่นแหละครับผมวิธีและวิธีกรรมของชาวแบล็กเนี่ยมันมีมากมายนะฮะในปีหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ยมีวัฒนธรรมการเผาโบสถ์และวิหารเพื่อต่อต้านคริสตจักรเนี่ยมากถึงห้าสิบโบสถ์ในนอร์เวย์เลยนะเว้ยคุณนึกออกไหมโบสถ์ห้าสิบหลังในนอร์เวย์ถูกเผาอะไล่เผาเลยอันนี้มีสารคดีนะไปตามดูกันได้นะครับผมและบางโบสถ์เนี่ยมีอายุถึงหนึ่งร้อยปีเว้ยเป็นมรดกโลกบ้างก็มีนะโดยโบสถ์ที่โดนเผาประเดิมที่แรกเลยเนี่ยคือ Fantoft Stave Church นะครับผมโดยฝีมือในวาร์คเวอร์คเนสนะครับผมมือเบสเมเฮมนั่นแหละครับและเจ้าของโปรเจกต์ Burzum นะครับผมพอเผาจนเหลือแต่ซากเนี่ยเขาทำยังไงครับหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเว้ยและนำภาพโบสถ์ที่โดนเผานั้นนะมาทำเป็นปก อี พี อัลบั้มที่ชื่อว่า Axe ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับซึ่ง อี พี เนี้ยก็เป็นโปรเจกต์ของเขาที่ชื่อว่า Burzum นั่นแหละครับผมยังไม่จบแค่นี้ด้วยนะครับผมคือความซาตานิกของเขาแม่งสุดโต่งมากเขาเนี่ยได้แทงเพื่อนครับยูโรนีมัสครับผมเพื่อนร่วมวงของเขาเนี่ยถึง ยี่สิบสาม แผลจน Goodbye My Friend ครับสุดท้ายหลังจากที่เขาแทงเพื่อนตายเนี่ยเขาเองอ่ะก็โดนจับเข้าสังเตครับยี่สิบเอ็ดปีครับผมนะอีกเรื่องนะครับไม่พูดถึงไม่ได้คือการ suicide ของเดดอดีต frontman วง Mayhem ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับเขาเนี่ยได้กระทำการเอามีดกรีดข้อมือตัวเองนะครับผมและก็เอาลูกซองเนี่ยยัดปากและก็ trigger บุ้มมึงเอ้ยกระเด็นอย่างกับมันปูมึงข้างกายเนี่ยเขามีข้อความอำลาด้วยนะครับผมที่เขียนว่า accuse Albert และ apologies for fighting The Weapons in the สำเนียงผมอาจจะไม่ค่อยได้ขอโทษที ประมาณว่าขอโทษนะสำหรับเลือดทั้งหมดที่มันไหลนองพื้นน่ะแล้วก็ขอโทษจริงๆกูเอาปืนน่ะเข้ามายิงในบ้าน ขอโทษคนที่ต้องมาเก็บซากเก็บศพขอโทษคนที่ต้องความสะอาด ขอโทษคนที่ต้องมาเห็นภาพกูแบบอนาถอนาถแบบนี้ขอโทษจริงๆเว้ยเพื่อนร่วมวงคนหนึ่งครับมาเห็นคนแรกเลย ซึ่งไอคนที่มาเห็นเนี่ยก็คือยูโรนีมัสที่ผมเล่าที่โดนจ้วงตายอีกสองปีต่อมานั่นแหละครับผมคือแว็กเนี่ยเป็นคนแทงยูโรนีมัสเนอะไหมฮะส่วนยูโรนีมัสเนี่ยก็ไปเจอเพื่อนเดทเนี่ยนอนเดี้ยงอยู่ <laughs> เนอะไหมฮะอดีตเมเฮมสามนอนี่เชื่อมโยงกันประมาณนี้นะฮะแกเนี่ยมาเจอศพเดทที่นอนเดี้ยงอยู่เนี่ยแทนที่จะไปเช็คลมหายใจหรือแบบพาไปหาคุณหมอแกกลับจากท่าทางศพเลยและอาวุธวาง compose ใหม่เลยเนอะไหมฮะแล้วแกก็วิ่งออกไปซื้อกล้องครับกลับมาเพื่อถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับผมก่อนที่เขาเนี่ยแจ้งตำรวจและภายหลังนะฮะรูปเนี้ยก็ได้มาเป็นปกอัลบั้มแสดงสดที่ชื่อว่า The Dawn of the Black Heart ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ซึ่งการตายของเดทเนี่ยได้ปลุกกระแสให้กับ black metal ได้พังงาดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงนั้นนะฮะหลังจากที่ซาไปแล้วช่วงปลาย แปดสิบ ก็เรียกได้ว่ากลับมาบูมกันอีกรอบหนึ่งจากโน้ตที่เขาทิ้งไว้จากภาพปกที่ไออีรอนิมัสเนี่ยมันถ่ายไว้จากเรื่องเล่าปากสู่ปากนะครับผมมันทำให้ black metal กลับมาเป็นลัทธินิยมอีกครั้งหนึ่งนั่นเลยครับชุมชนพื้นเมืองเนี่ยหลายๆที่ทุกประเทศมันมีถูกไหมถ้าสังเกตได้คุณก็จะรู้สึกได้ทันทีว่าพวกเขาเนี่ยถูกบีบออกให้ไปอยู่ในจุดต่างๆแล้วก็ถูกกระจายความเชื่อต่างๆที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับผมทุกอย่างมันมีมูลเนาะศาสนาคริสต์ครับทำสงครามในช่วงยุคกลางชาวนอร์สผู้ที่ถูกจับเป็นเชลยศึกถูกบังคับให้นับถือพระเจ้าและนี่คงเป็นการแก้แค้นของพวกเขานั่นแหละครับผมที่รู้สึกว่าเราต้องทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรากของศาสนาคริสต์เพื่อโลกใบนี้อะไรทำนองนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็น mindset ของชุมชนคน black metal เขาคิดกันนั่นแหละครับผมในยุคยุคเดียวกันนั่นแหละครับผมก็จะมีวงอีกหลายๆวงนะฮะที่โผล่ขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็น Satyricon Gorgoroth Emperor Immortal Darkthrone ต่อจากยุคนี้นะได้สร้างอิทธิพลมากมายให้เกิดดนตรีสาย black metal แขนงย่อยๆขึ้นมาอีกเพียบนะฮะไม่ว่าจะเป็น Symphonic Black Metal นะฮะ Folk Metal Ambient Black Metal Melodic Black Metal Depressive Black Metal และก็ Black Gaze นะฮะก็ยังอยู่ในหมวดหมู่พวกนี้อีกด้วยนะครับผมผมจะบอกไว้ก่อนนะฮะว่าดนตรี black metal เนี่ยมันก็เป็นรากรากหนึ่งของ scene ดนตรีประเภทนี้นะฮะบางคนก็จริงจังกับมันจริงๆครับอันนี้แซวกันไม่ได้เลยนะฮะดุมากบางคนก็ชอบเพราะดนตรีมันเจ๋งจริงๆมันพาให้ทุกคนน่ะล่องลอยไปพร้อมกับความหนักหน่วงได้เช่นกันบางคนฟังแล้วรู้สึกว่าเราชอบเมโลดี้ร้องเราชอบวิธีการทำดนตรีแต่เราอาจจะไม่ได้ชอบเนื้อหาที่เขาเล่าออกมาแบบนั้นก็มีครับดนตรีเหล่านี้เลยถูกเล่าไปสองทางบางอันก็เล่าไปในเชิงที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของลัทธิจริงจังบางคนก็เล่าไปสู่ในเรื่องของการ create สร้างสรรค์ทำดนตรีขึ้นมาเพื่อสร้างสิ่งที่มันแตกต่างและแปลกใหม่ดนตรีประเภทนี้สามารถอยู่ร่วมกับดนตรีได้หลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นดนตรีสาย post-rock เวทีเดียวอยู่กันได้ไหมได้นะฮะเอาจริงเจอมากับตัวแล้วสายเมทัลอยู่ได้ไหมได้นะครับผมสามารถอยู่ได้กันหลายๆอย่างนะครับผมล่าสุดนะครับผมไปดูงานชื่องานว่า Rampage เมื่อปีก่อนนู้นนะฮะบาทูสก้ามาเล่นผมชอบมากเลยอะแต่งตัวเป็นนักบวชถือตะเกียงเดินมาแล้วก็ร้องแบบ แล้วก็มีเสียกมีอะไรผสมผสานกันวันนั้นบาชูก้าทำให้ผมรู้สึกว่าดนตรีแบบเขานี่มันทำให้ผมเปิดโลกจริงๆนะครับผมก็นั่นแหละครับผมวันนี้มาเล่าเรื่องดนตรี black metal ให้ทุกคนฟังกันเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ไปพบกับ อี พี ถัดไปเพราะว่าในวันที่สองกรกฎาคมเนี่ยแก๊ง Witch Hunter เนี่ยเขาจะเอาวง Unces นะฮะวงแนว Post Black Metal นะครับผมเรียกได้ว่าความล่องลอยความหนักแน่นมาครบครับมา Live in Bangkok นะฮะผมที่บรรทัดทองครับติดตามข่าวสารกันดีๆครับเดี๋ยว อี พี ถัดไปเนี่ยเราจะมาเล่าถึง Black Gaze ให้ฟังกันอีกทีนะครับผมเรามาค้างเรื่องประเดิมเกี่ยวกับเรื่อง black metal ไว้ก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะมีแน่นอนครับสัก อี พี หนึ่งพูดถึง Mayhem แบบเต็มๆให้ทุกคนได้แบบฟังแบบจุใจกันจริงๆเพราะว่าวงนี้ยังไงก็ต้องเล่าครับแค่เกริ่นมาเมื่อกี้แค่สามหน่อเขาสลับกันแบบนั้นมันก็โคตรจะเดือดแล้วใช่ไหมครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ยังไงก็ support แล้วนะฮะจะส่งดาว donate ให้กันห้าบาทสิบบาทหกสิบบาทก็เป็นเรื่องที่ดีครับจะได้มีกำลังใจต่อไปนะครับผมชอบแล้วก็ติดตามกันฝากแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ